ชีวิตคริสเตียนที่ปกติตอนที่ 8 อำนาจสิทธิ์ขาดของพระคริสต์ ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของกายของท่านเอง ด้วยว่าได้ทรงซื้อท่านทั้งหลายไว้แล้ว ด้วยราคาอันสูง เหตุฉะนั้นจงถวายสง่าราศีแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่าน 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 19 ถึง 20 บัดนี้พระคำทั้งสองข้อนี้ได้นำเราก้าวหน้าไปอีกก้าวหนึ่ง เพราะว่าหลังจากที่เราได้พบข้อเท็จจริงที่ว่า เราเป็นพระวิหารของพระเจ้าแล้ว จากนั้นเราต้องยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เมื่อเราได้มองเห็นว่าเราเป็นพระวิหารของพระเจ้า เราก็จะยอมรับทันทีว่าเราไม่ใช่เจ้าของร่างกายอีกต่อไป ดังนั้นการมอบถวายจึงได้ติดตามมากับการเปิดเผย ความแตกต่างระหว่างคริสเตียนที่มีชัยชนะกับคริสเตียนที่พ่ายแพ้ ไม่ใช่เพราะว่าบางคนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ และบางคนไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่เป็นเพราะว่าบางคนรู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ภายในเขา แต่บางคนไม่รู้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ผู้ที่รู้นั้นยอมรับอำนาจสิทธิ์ขาดของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเขา ส่วนผู้ที่ไม่รู้นั้น พวกเขายังคงเป็นนายของตนเองเหมือนเดิม การเปิดเผยนั้นเป็นก้าวแรกที่จะนำเราไปสู่ความบริสุทธิ์ ส่วนการมอบถวายนั้นเป็นก้าวที่สอง ชั่วชีวิตของเรานั้นจำต้องมีวันหนึ่งที่เรายอมสละสิทธิประโยชน์ของตัวเอง และมอบอำนาจสิทธิขาดให้กับพระเยซูคริสต์อย่างสิ้นเชิง ในกาลเวลาเช่นนี้จำต้องมีความแน่ชัด เช่นเดียวกับวันที่เราได้รับความรอด พระเจ้าอาจจะทดสอบความเที่ยงแท้แห่งการมอบถวายของเรา โดยทรงบันดาลให้เกิดปัญหาที่แท้จริงบางประการ แต่ไม่ว่าพระเจ้าจะทรงกระทำเช่นนี้หรือไม่ก็ตาม ชั่วชีวิตของเราจำต้องมีวันหนึ่งที่เราได้นำทุกสิ่งทุกอย่างของเรา เช่นตัวของเรา ครอบครัวของเรา ทรัพย์สินของเรา กิจการของเรา เวลาของเรา ล้วนมอบถวายให้กับพระองค์อย่างสิ้นเชิง โดยไม่สงวนสิ่งใดๆไว้ ทุกสิ่งที่เรามี และทุกสิ่งที่เราเป็น ล้วนมอบถวายแด่พระองค์ทั้งสิ้น และตั้งแต่นี้ไป ขอให้พระองค์เป็นผู้ที่มาควบคุมอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป เราไม่ใช่เป็นนายของตัวเองอีกต่อไป เราทั้งหลายเป็นเพียงคนต้นเรือนที่ดูแลเท่านั้น อำนาจสิทธิ์ขาดของพระเยซูคริสต์ หากยังไม่ได้บังเกิดเป็นข้อเท็จจริงที่แน่แท้ภายในของเราแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเราก็ยังไม่สามารถทำการงานอย่างมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง และพระองค์ก็ไม่สามารถนำพาการดำเนินชีวิตของเราอย่างมีประสิทธิภาพ หากเรายังไม่ยอมมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพระองค์ โดยให้พระองค์ปกครองอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าพระองค์ยังคงอาศัยอยู่ภายในเรา แต่พระองค์ก็ยังไม่สามารถสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ ถ้าหากเราไม่ยอมให้พระองค์มีอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ภายในเรา เพราะว่าฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ถูกกีดกันไว้เสียแล้ว ท่านมีชีวิตอยู่เพื่อตนเอง หรือมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า ปัญหานี้อาจจะใหญ่และกินความหมายกว้างเกินไป ข้าพเจ้าขอถามเจาะจงขึ้นอีกหน่อย มีอะไรบ้างไหมที่พระเจ้าทรงต้องการจากท่าน แต่ท่านไม่ยินยอมมอบให้กับพระองค์ ระหว่างท่านกับพระเจ้า มีอะไรขัดแย้งกันหรือไม่ หากความขัดแย้งนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข และไม่ยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มีอำนาจสิทธิ์ขาดอย่างสิ้นเชิง ท่านก็ไม่สามารถให้ชีวิตของพระคริสต์บังเกิดอีกครั้งหนึ่งอยู่ภายในท่าน มีสหายชาวอเมริกันคนหนึ่ง บัดนี้เขาได้ไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เราขอสมมุตินามของเขาว่าเปาโล เขามีความปรารถนาตั้งแต่เล็กว่า วันหนึ่งเขาจะต้องถูกขนานนามว่า ท่านด็อกเตอร์เปาโล ขณะที่เขายังเป็นเด็กอยู่นั้น เขาก็เริ่มใฝ่ฝันว่า วันหนึ่งเขาจะต้องเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัย และเขาเริ่มวาดมโนภาพในการเรียนปริญญาโท หลังจากนั้นก็จะต่อด้วยปริญญาเอก ในที่สุดวันแห่งความยินดีก็จะมาถึง และทุกคนก็จะเรียกเขาว่าท่านด็อกเตอร์เปาโล ต่อมาองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงช่วยเขา และทรงใช้เขาออกไปประกาศกิตติคุณ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้กลายเป็นศิษยาภิบาลในคริสตจักรใหญ่แห่งหนึ่ง ในเวลานั้นเขาเป็นผู้ที่มีการศึกษาสูง และกำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ แม้ว่าการเรียนของเขาจะมีความก้าวหน้า และการเป็นศิษยาภิบาลของเขาก็ประสบความสำเร็จ แต่เขาไม่มีความอิ่มใจ แม้ว่าเขาเป็นคริสเตียนคนหนึ่ง แต่ชีวิตของเขาไม่เหมือนกับคริสเตียน ภายในของเขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่เขาไม่เคยได้รับสุขการอาศัยอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เลย เขาบอกกับตัวเองว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ประกาศกิตติคุณ และเป็นถึงศิษยาภิบาลของคริสตจักร ข้าพเจ้าบอกกับผู้เชื่อว่า ท่านทั้งหลายควรจะปรารถนาพระคำของพระเจ้า แต่ข้าพเจ้าเองกลับไม่ปรารถนาพระคำของพระองค์อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าเตือนให้เขาทั้งหลายอธิษฐาน แต่ข้าพเจ้ากลับไม่ชอบอธิษฐาน ข้าพเจ้าบอกพวกเขาให้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ แต่การดำเนินชีวิตของข้าพเจ้ากลับไม่บริสุทธิ์ ข้าพเจ้าเตือนพวกเขาว่าอย่ารักโลก แต่ว่าใจของข้าพเจ้ากลับรักโลก แม้ว่าภายนอกของข้าพเจ้าพยายามจะออกห่างจากฝ่ายโลก เขาจึงเศร้าใจมากในเรื่องนี้และวิงวอนต่อพระเจ้า ขอให้พระองค์ทรงให้เขาได้รู้จักฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเขา แต่ถึงแม้ว่าเขาได้อธิษฐานเป็นเวลานานหลายเดือน ก็ยังไม่ได้รับคำตอบ ด้วยเหตุนี้ เขาจึงได้อดอาหารอธิษฐาน ขอให้พระองค์ทรงชี้ให้เขามองเห็นว่า ในการดำเนินชีวิตของเขานั้น ยังมีสิ่งใดที่ขัดขวางอยู่ ในที่สุดเขาก็ได้รับคำตอบจากองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราปรารถนาให้เจ้ารู้จักฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเรา แต่ใจของเจ้ากลับไปอยู่กับสิ่งที่เราไม่ประสงค์ เจ้าได้มอบถวายทุกสิ่งให้เราแล้ว แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่เจ้าสงวนไว้สำหรับเจ้าเอง นั่นก็คือปริญญาเอกที่เจ้ากำลังเรียนอยู่ สำหรับท่านและข้าพเจ้านั้น ผู้อื่นจะเรียกเราว่าคุณเปาโลหรือด็อกเตอร์เปาโลก็ไม่สำคัญอะไร แต่สำหรับเขาแล้วการถูกเรียกว่าท่านด็อกเตอร์ถือว่าเป็นชีวิตของเขาเลยทีเดียว ตั้งแต่เล็กเขาก็ใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นด็อกเตอร์ เขาได้ทุ่มเทกำลังทั้งหมดในเยาว์วัย เพื่อหวังจะได้สิ่งนี้ และบัดนี้สิ่งที่เขาถือว่าน่าโอ้อวดที่สุดใกล้จะถึงมือของเขาแล้ว เหลือเวลาสั้นๆเพียง2 เดือนเท่านั้น เขาก็จะได้เป็นด็อกเตอร์แล้ว ด้วยเหตุนี้เขาจึงได้ต่อรองกับพระเจ้าว่า หากข้าพเจ้าได้เป็นด็อกเตอร์ทางด้านปรัชญา จะเป็นผลเสียหายอะไรหรือ จะไม่ถวายสง่าราศีให้กับพระนามของพระองค์มากยิ่งขึ้นหรือ หากมีด็อกเตอร์เปาโลมาแทนที่คุณเปาโล แต่พระเจ้าไม่ทรงเปลี่ยนพระทัยของพระองค์ เหตุผลมากมายของคุณเปาโลก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพระคำของพระเจ้าที่ตรัสกับเขา ทุกครั้งที่เขาอธิษฐานเพื่อเรื่องนี้ เขาก็จะได้รับคำตอบอย่างเดียวกัน เมื่อเขาเจรจากับพระเจ้าไร้ผล เขาก็เริ่มเสนอเงื่อนไขต่อรองกับพระเจ้าอีก ขอเพียงพระเจ้ายอมให้เขาได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิต เขาก็จะยอมไปยังที่นั่นหรือที่นี่ เขาก็จะยินยอมทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เพื่อพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังคงไม่เปลี่ยนพระทัยของพระองค์ ขณะเดียวกันคุณเปาโลก็มีความปรารถนาที่จะรู้จักความบริบูรณ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น เหตุการณ์เช่นนี้ดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งก่อนวันสอบใหญ่2 วัน วันนั้นเป็นวันเสาร์ คุณเปาโลได้นั่งลงเพื่อเตรียมหัวข้อเทศนาในวันรุ่งขึ้น แต่เขาคิดแล้วคิดอีก ก็ไม่รู้ว่าจะพูดข่าวสารอะไร บัดนี้เขากำลังเผชิญกับสิ่งที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ซึ่งชั่วชีวิตของเขาได้ใฝ่ฝันไว้ แต่พระเจ้าได้ตรัสกับเขาอย่างชัดเจนว่า เขาต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง ระหว่างผลสะท้อนที่มาจากดุษฎีบัณฑิต หรือผลสะท้อนที่มาจากฤทธิเดชของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเขา ในคืนวันนั้นเอง เขาได้ยอมจำนนต่อพระเจ้า และได้คุกเข่าอธิษฐานต่อพระองค์ว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ายอมที่จะเป็นเปาโลธรรมดาคนหนึ่ง แต่ข้าพเจ้าต้องการรู้จักฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของข้าพเจ้า ดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นเขียนจดหมายไปหาเจ้าหน้าที่ควบคุมการสอบ ขออนุญาตไม่เข้าสอบในวันจันทร์ที่จะมาถึง พร้อมกับอธิบายเหตุผลของเขาอย่างละเอียด จากนั้นเขาก็นอนหลับอย่างสบายด้วยความยินดี โดยไม่รู้สึกว่ามีประสบการณ์อะไรที่เป็นพิเศษ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาได้บอกกับผู้ที่มาร่วมประชุมว่า ตลอดระยะ 6 ปีที่เขาเทศนา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเทศนาโดยไม่มีหัวข้อ และไม่ได้เขียนบทเทศนา แล้วเขาก็ยังได้บอกด้วยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ พระเจ้าทรงอวยพรคำพยานในวันนั้น เหนือกว่าการเทศนาทุกครั้งในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งมีการเตรียมบทเทศนา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระเจ้าก็ทรงได้ตัวเขา และทรงอวยพรเขาในลักษณะที่ใหม่อย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาจึงรู้ว่าการแยกออกจากโลกนั้นไม่เพียงเป็นสิ่งของทางภายนอกเท่านั้น แต่ต้องมีความเที่ยงแท้ที่ลึกซึ้งยิ่งทางภายในด้วย หลังจากนั้นประสบการณ์ทุกๆวันของเขานั้น เขาได้ประสบการณ์กับพระพรที่ได้จากการสถิตอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าได้ทรงรอคอยที่จะแก้ไขปัญหาที่ขัดแย้งระหว่างเรากับพระองค์อยู่ตลอดเวลา ข้อขัดแย้งในตัวของคุณเปาโลก็คือดุษฎีบัณฑิต แต่ปัญหาขัดแย้งบนตัวเรานั้น อาจจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเราในการนอบน้อมต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงนั้น โดยปกติแล้ว มักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งของที่พิเศษบางอย่างของเรา และพระเจ้าก็ทรงต้องการสิ่งนี้ การที่พระองค์ทรงต้องการสิ่งนี้ ก็เพราะว่าพระองค์ต้องการได้ทุกสิ่งของเรา เมื่อข้าพเจ้าได้อ่านอัตชีวประวัติของผู้นำประเทศที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง ข้าพเจ้าก็ได้รับความประทับใจอย่างยิ่ง วีรบุรุษผู้นี้กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการสิ่งใดสำหรับตัวเอง ทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการ ล้วนเพื่อประเทศชาติของข้าพเจ้า หากมีคนหนึ่งคนใดยินยอมให้ประเทศชาติของเขาได้ทุกสิ่ง โดยตัวเองไม่ต้องการสิ่งใดเลย แล้วเราจะไม่สามารถบอกกับพระเจ้าของเราหรือว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าไม่ต้องการสิ่งใดเพื่อตัวเอง แต่ข้าพเจ้าต้องการทุกสิ่งเพื่อพระองค์ ข้าพเจ้าปรารถนาในสิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนา ข้าพเจ้าไม่ต้องการสิ่งใดที่อยู่นอกเหนือจากน้ำพระทัยของพระองค์ หากเราไม่ยอมอยู่ในฐานะของผู้ทาส พระองค์ก็ไม่สามารถเป็นนายของเรา พระองค์ไม่ได้เรียกร้องเราให้มาทำอะไรเพื่อพระองค์ แต่พระองค์ต้องการให้เรานอบน้อมต่อน้ำพระทัยของพระองค์ ขอถามว่าท่านยินดีที่จะทำทุกสิ่งที่พระองค์ประสงค์ให้ท่านทำหรือไม่ ข้าพเจ้ายังมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาก็มีข้อขัดแย้งต่อพระเจ้า เช่นเดียวกับคุณเปาโล ก่อนที่เขาจะเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เขามีคนรักคนหนึ่ง หลังจากที่เขาได้รับความรอดแล้ว เขาก็ต้องการนำคนรักของเขามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ว่าเธอไม่สนใจเรื่องราวฝ่ายวิญญาณเลยแม้แต่น้อย องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับเขาอย่างชัดเจนว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนรักของเขานั้น ต้องตัดขาดจากกัน แต่เนื่องจากเขารักเธอมาก ดังนั้นเขาจึงพยายามหลีกเลี่ยงปัญหานี้ โดยได้ปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า และได้ออกไปช่วยดวงวิญญาณเพื่อพระองค์ต่อไป แต่ว่าเขาก็ค่อยๆมีความรู้สึกต้องการความบริสุทธิ์ และความรู้สึกอันนี้ได้นำเขาเข้าสู่วันเวลาแห่งความมืด เขาได้วิงวอนต่อพระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เติมเต็มเขา เพื่อเขาจะมีกำลังดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ แต่คล้ายกับว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงเหลียวแลคำวิงวอนของเขาเลย เช้าวันหนึ่งเขาได้ไปประกาศกิตติคุณที่เมืองหนึ่ง เรื่องราวที่เขาพูดนั้นอยู่ในบทเพลงสรรเสริญบทที่ 73 ข้อ 25 บนสวรรค์นั้นข้าพเจ้ามีผู้ใดเล่านอกจากพระองค์ และที่แผ่นดินโลกไม่มีผู้ใดที่ข้าพเจ้าจะประสงค์เหมือนกับพระองค์ หลังจากเขากลับบ้านแล้ว เขาก็ได้ไปร่วมการประชุมอธิษฐาน มีพี่น้องหญิงคนหนึ่งได้อ่านข้อพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง ข้อพระคัมภีร์ตอนนั้นก็คือบทเพลงสรรเสริญบทที่ 73 ข้อ 25 แต่พี่น้องหญิงคนนี้ไม่รู้มาก่อนว่าเมื่อตอนเช้า เขาได้พูดพระคัมภีร์ข้อนี้ เมื่ออ่านจบแล้วพี่น้องหญิงคนนี้ก็ได้ถามว่า เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากได้หรือไม่ว่า ที่แผ่นดินโลกไม่มีผู้ใดที่ข้าพเจ้าประสงค์นอกจากพระองค์ คำถามของเธอประกอบด้วยฤทธิเดชและได้ทิ่มแทงใจของเขาพอดี เขาจึงสารภาพว่า เขาก็ไม่สามารถพูดจากใจส่วนลึกว่า บนสวรรค์หรือบนแผ่นดินโลก ไม่มีผู้ใดที่เขาประสงค์เหมือนกับพระองค์ จากนั้นเขาก็มองเห็นว่าเรื่องราวทุกอย่างล้วนเกี่ยวโยงกับปัญหาของเขา นั่นก็คือเขายินยอมจะสละคนรักของเขาหรือไม่ สำหรับคนทั่วๆไปแล้ว ปัญหานี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาที่หนักหนาอะไร แต่สำหรับเขาแล้ว นี่เป็นเรื่องที่เคร่งเครียดเรื่องหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เขาจึงได้อ้างเหตุผลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า หากพระองค์ทรงยินยอมให้ข้าพเจ้าแต่งงานกับเธอ ข้าพเจ้ายินดีไปทำงานเพื่อพระองค์ที่ทิเบต แต่คล้ายกับว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงสนพระทัยเรื่องไปทิเบตเลย พระองค์ทรงสนพระทัยแต่ความสัมพันธ์ของเขากับผู้หญิงคนนั้น ไม่ว่าเขาจะอ้างเหตุผลอย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประเด็นที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสนพระทัยเลยแม้แต่น้อย การขัดแย้งเช่นนี้ได้ดำเนินต่อไปเป็นเวลาหลายเดือน เมื่อเขาได้วิงวอนเพื่อให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เติมเต็มนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงชี้ให้เขาเห็นปัญหาประเด็นนี้อีก แต่ในวันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้ชัยชนะ อนุชนผู้นี้ได้เงยหน้าทูลต่อพระองค์ว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าสามารถพูดจากใจส่วนลึกว่า บนสวรรค์นั้นข้าพเจ้าจะมีผู้ใดเล่านอกจากพระองค์ และบนแผ่นดินโลกไม่มีผู้ใดที่ข้าพเจ้าจะประสงค์นอกจากพระองค์ วันนั้นจึงได้กลายเป็นวันแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา คนบาปคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงอภัยความผิดบาปแล้ว กับคนบาปทั่วไปนั้นมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทำนองเดียวกัน คริสเตียนที่มอบถวายตัวให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า กับคริสเตียนทั่วๆไป ก็มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นในเรื่องของอำนาจสิทธิ์ขาดของพระองค์นั้น ขอให้พระเจ้าได้ทรงนำเราไปสู่ฐานะที่แน่นอน ถ้าเรายอมนอบน้อมต่อพระองค์อย่างสิ้นเชิง เมื่อเราทูลขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อประสบการณ์กับฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่อาศัยอยู่ภายในนั้น เราก็ไม่ต้องรอความรู้สึกที่พิเศษ หรือการปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติ ขอเพียงเราเฝ้าหวังด้วยใจบริสุทธิ์ และสรรเสริญพระองค์ เพราะเรื่องราวได้เกิดขึ้นแล้ว เราสามารถขอบพระคุณพระองค์ด้วยใจเชื่อมั่น เพราะสง่าราศีของพระเจ้าได้เติมเต็มพระวิหารของพระองค์แล้ว ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าอาศัยอยู่ในท่าน ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านก็คือพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์นี้มาจากพระเจ้า และอาศัยอยู่ภายในท่าน